เอาละข้ามาบัดนี้ก็ทุกเมื่อนี้ตั้งก็บ่เคยหลัง ฟังเสียงลำมาเลยเสียซ้ำพวกหมอลำนี่ก็พากัน
สุดท้ายอ้ายคือผู้ต้องแพ้คาบ้าน
มึงมีเตียนมึงบอกกูถามองค์แดงมึงมีเตียนบ่มึงเศร้าถอดเขาจะเตียนนั่นนี่มึงเศร้า
เออกูยอมแล้วพ่อตากูยอมแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วกูยอมแล้ว
โอ้ยเศร้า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  เศร้าเศร้าเศร้า
Happy Anniversary วาซานปีหนึ่ง บ่ต้องตกใจ บ่แม่นของกู เขาใส่มาซื้อ ว่าเออมื้อนี้ครบรอบ ซื้อเค้กไปให้แน่สิเอาไปเซอร์ไพรส์ผู้สาวว่าซั่น จ้า เป็นได้เบิดทุกอย่างหั่นล่ะ ยกเว้นเป็นคนที่ถูกฮัก
รอบนะครับ
หาความเอ้ยนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะสูสูเบิ่งเอา มันใส่ให้อ้ายมันนี่ล่ะไปซื้ออันเค้กอันครบรอบให้ เบิ่งเอาวาสนากูเนาะ เบิ่งคนเขาฮักกัน
เขียดเป็นแผนซื่อๆ จำได้อยู่